เรื่องผีบอบยายหนูปาน ตำนานหลอนบ้านทุ่งเก่า ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาอยู่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น มีเพียงไม่กี่หลังคาเรือน แต่มีอยู่หลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านหลังพระอาทิตย์ตก นั่นคือ บ้านไม้เก่าของยายหนูปาน ผู้เฒ่าที่เคยมีชื่อเสียงเรื่องการบอบ หรือการสื่อสารกับผีตามความเชื่อโบราณ แม้ยายหนูปานจะเสียไปกว่า 30 ปี แต่ความเชื่อว่าท่านยังไม่ไปไหน ยังคงอยู่ คืนเดือนดับ จุดเริ่มของเรื่อง คืนหนึ่ง เดือนมืดสนิท ลมพัดแรงผิดปกติ เด็กหนุ่มชื่อบอยที่เพิ่งย้ายมาใหม่ เขาไม่เชื่อเรื่องผีของหมู่บ้าน พอเพื่อนๆล้อว่ากลัวผีบ้านยายหนูปาน เขาก็หัวเราะและท้าทายว่า เดี๋ยวกูเข้าไปในบ้านยายเอง ถ่ายคลิปให้ดูเลย บอยถือกล้องโทรศัพท์แล้วเดินไปบ้านเก่าที่เงียบจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง ในบ้านที่ไม่ควรเข้า ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้าน ไม้พื้นก็ลั่น เอียด เอียด กลิ่นธูปเก่าผสมกลิ่นดินชื้นลอยมาโดยไม่มีที่มา บอยเปิดไฟฉายส่องดูรอบๆ ทุกอย่างปกติ ยกเว้นอยู่สิ่งหนึ่ง โต๊ะไม้กลางบ้านมีขันหมากเบงวางอยู่ ทั้งที่มันควรเก่าและหายไปตั้งแต่ตอนรื้อของหลังเจ้าของตาย แต่ที่น่าขนลุกกว่าคือ มีรอยนิ้วมือเปื้อนดินแบบสดๆ อยู่บนพื้นเป็นทางยาว เหมือนมีใครถูกลากไป บอยเริ่มไม่มั่นใจ แต่ก็ยังถ่ายต่อ เมื่อเขาหันกล้องไปทางมุมหนึ่งของบ้าน เงาผู้หญิงหลังค่อม ผมห้อยยาว ยืนหันหลังอยู่หน้าหิ้งบูชา บอยเรียก ยาย เงานั้นค่อยๆ หันหน้า แต่ไม่ใช่หน้า เป็นใบหน้าผุๆ เหมือนถูกไฟไหม้ครึ่งซีก ดวงตาขาวโพลงไม่มีแก้วตา มันพูดเบาๆ แบบกระซิบ กลับมาทำพิธีต่อ อย่าทำขาดตอน มันยังไม่ไปไหน บอยเผ่นออกมาทันที แต่พอกลับถึงบ้าน เสียงกระซิบยังตามมาเหมือนติดอยู่ในหู อย่าทิ้งพิธี อย่าทิ้งข้า บอยนอนไม่หลับทั้งคืน ได้ยินเสียงคนเดินวนรอบบ้าน เสียงเล็บขูดประตู ตอนเช้า แม่บอยเห็นลูกร้องไห้สะอึกสะอื้น เพราะมีรอยขีดเป็นตัวเลขโบราณบนหลังเหมือนรอยเล็บ3 นิ้ว ชาวบ้านพอเห็นก็ตกใจ เพราะมันคือ อักขระเรียกวิญญาณ ที่ยายหนูปานใช้ตอนทำพิธีบอบเมื่อ 40 ปีก่อน ผู้เฒ่าในหมู่บ้านจึงเล่าให้บอยฟังว่า ยายหนูปานเคยทำพิธีเรียกผีเฝ้าบ้านไว้ แต่วันที่ยายตาย พิธีถูกทิ้งไว้กลางคัน ผีที่ถูกเรียกจึงไม่ถูกส่งกลับ มันจึงค้างอยู่ในบ้าน ใครสะกิดพิธีที่ค้างไว้ ผีจะตามเขาไปให้จบพิธี คืนเดือนดับ คืนสุดท้าย พิธีที่ต้องทำให้จบ หมอธรรมในหมู่บ้านอาสาช่วยทำพิธีปลดผีให้บอย ในค่ำคืนพิธี เสียงลมพัดแรง เงาผู้หญิงหลังค่อมโผล่มาอยู่ตรงหลังหมอธรรมโดยไม่รู้ตัว มันพูดเสียงสั่นเหมือนคนทุกข์ทรมาน ส่งข้ากลับที อยู่แบบนี้มันหนาว มันทรมาน หมอธรรมท่องบทสวดต่อ เสียงร้องโหยหวนดังลั่นบ้าน เหมือนมีคนหลายสิบคนร้องพร้อมกัน แล้วทุกอย่างก็เงียบลงทันที หมอธรรมบอกว่า ผีที่ยายหนูปานเคยเรียกถูกส่งกลับไปหมดแล้ว รวมทั้งยายหนูปานเองที่รอให้พิธีเสร็จ หลังจากนั้น บ้านยายหนูปานถูกปิดตาย และไม่มีใครเข้าไปอีก แต่คนในหมู่บ้านยังได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆร้องเบาๆบางคืน เหมือนขอบคุณ หรือเหมือนเตือนว่า อย่าไปเรียกสิ่งที่เราส่งกลับไม่ได้